โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาแจกตัวเกมนะครับ ของเพื่อนผมเองนะครับ เพื่อนผมทำนะครับ อันนี้ก็เลยจะมาแจกนะครับโทนก็โทนแนวทะเลทรายนะครับ แบบแนวคาวบอยแต่ก่อนอะร้อนๆเลยอะแนวร้อนเลยอะนะครับ ก็มีดีเจนะกด F2 ก็ปรับได้นะครับนี่แนะนำปรับกันเลยชิลก็เฟรมวิ่งอยู่ประมาณ 400-500 เลยนะ จริงขนาดคอมผมกากนะนี่ก็มีอะไรอีกอะมีแบบก็จะประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ไอคอนหมัดอะไรก็ตามนี้ได้เลยนะครับ skin ดาบไม่ได้ลงนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์เลือดนะ มันจะมีเอฟเฟกต์เลือดด้วยประมาณนี้เลยนะก็เงาก็อยู่ครบนะครับ ก็ไปโหลดกันได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เฟรมพุ่งๆเลยเด้อตัวเกมนี้ ใน Discord นะครับ เพื่อนผมก็อนุญาตแจกแล้วกูก็แจกเลยนะครับไม่มีคอนเทนต์ลงด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมก็สามารถโหลดได้ที่ Discord นะครับผม